สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า
พ่อกับยายม้วนคือเก่าเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาคัวปลาจ้าพี่น้องนะคะ
พ้อกับยายม้วนคือเก่าละจ้าพี่น้อง
คือลูกชายเพิ่นไปหาปลามาจ้าก็ได้ปลามานะคะยายม้วนจะเฮ็ดปลาตากแดดปลาแดดเดียวนะคะพี่น้องจะมาทำการคัวแล้วก็
วิ่งยังวิ่งอยู่
จะทำการตากเลยนะคะก่อนอื่นยายม้วนจะมาแยกปลาก่อนจ้าพี่น้องนะคะเพิ่นได้ปลากระแยงมาจ้าปลากระแยงจะแยกออกต่างหากนะคะพี่น้องไว้ถ้าต้มตะแกงนะคะปลากระแยง จะบ่จะบ่คั่วตากนะคะพี่น้องจะเอา เก็บแช่ช่องฟิตไว้ถ้าแกงนะคะพี่น้องใส่หน่อไม้ส้มหรือใส่หยังก็ได้ค่ะแต่ว่ายายม้วนจะมาคั่วพวกปลาขาวปลาสอยนี่ละจ้าพ่อแม่จ้าพี่น้องจ้ามาซอยยายม้วนคั่วกันเลยค่ะนะคะ ปลาอีกำตัวหนึ่งจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายม้วนเลือกปลากระแยงออกก่อนนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะไปซาวซาวตูนเงียงมันนะคะพี่น้อง ถึงจะทำการคั่วจ้า ปลาสอยจ้าพี่น้องปลาสอยจากแม่น้ำชีนะคะแม่น้ำชีปลามันมันจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายม้วนก็จะมาคั่วแล้วก็อีกเครื่องม้วนหนึ่งยายม้วนจะแยกไว้ถ้าปิ้งนะคะลูกชายว่าปิ้งบ่บ่คั่วบ่คั่วขี้ปลาสอยจ้าขี้ขี้ปลาสอยท้าขมขมหาดขมขมนะคะพี่น้องเดี๋ยวยายม้วนจะเลือกออกให้เขาไปปิ้งก่อนนะคะเลือกตัวดีๆออกก่อนค่ะพี่น้อง ให้เขาไปปิ้งเบิ่งปลาสอยมีแต่ตัวงามๆจ้าพี่น้องนะคะ ลูกชายว่าปิ้งในแม่ปิ้งในแม่เพิ่นว่าปิ้งปิ้งบ่ต้องอันคั่วเด้อเพิ่นว่าให้อันขี้ปลาสอยเพิ่นว่าน่ะนะ อัน อันแตกหาดพี่น้องเคยกินบ่คะแซ่บแซ่บแซ่บนะคะ
มันบ่ดังอยู่นี่ มันบ่ดัง
เดี๋ยวยายม้วนจะเลือกให้เขาก่อนค่ะเลือกให้เขาก่อนนะคะยายม้วนถึงจะคั่วจ้านะคะพี่น้อง เอาโตเป่งๆไว้ก่อนจ้า
เสียงมันบ่ขึ้น
ปลาตัวงามงามพี่น้องแล้วก็เป็นปลาน้ำชีแล้วก็มีลมช่วงช่วงหน้าลมนี่มันก็จะมันนะคะนี่แหละค่ะเอาแค่นี้นะคะใบเขาปิ้งแล้งจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายม้วนก็จะคั่วนะคะคั่วต่อไปจ้าพี่น้องจ้า จะแพนะคะแพตากแห้งจ้าพี่น้องแดดเดียวนะคะไว้ถ้าทอดแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้ามาซอยยายม้วนคั่วกันค่ะ คัวปลาตากเขาจะแพจากทั้งหลังไปหาท้องนะคะพี่น้อง ก็จะเอาขี้ออกจ้านะคะ แล้วก็จะ แซะอีกนะคะเพื่อบ่บ่ให้เขาหนานะคะเกลือจะได้เข้าทั่วถึงจ้าพี่น้องนะคะเขาก็จะ ตากแห้งมันก็จะบ่บ่บวมบ่โน้มนะคะจะบ่โน้มเน่าในนะคะพี่น้อง แพตรงนี้โอ้ยยุงก็หลายหลายพี่น้อง ยุงกัดยายม้วนเนี่ยสิหามยายม้วนหนีนะคะยุงตัวใหญ่ๆดำๆจ้าพี่น้องตอนแรงนะคะตอนแรงมานี่ยุงสุดยอดเลยค่ะ โอ้ยมันกินยายม้วนนี่จุ๊บจับจุ๊บจับเดี๋ยวนี้เฮ็ดอยู่นี่ก็โอ้ เต็มเลยค่ะทั้งรางเต็มเลยจ้าพี่น้องนะคะตอนแลงมาถ้าบ่รีบๆเฮ็ดบ่ทำกับข้าวแต่อันวันแล้วก็บ่กินแต่วันจ้าพี่น้องนั่งบ่ได้เลยนะคะข้างนอกขนาดลมมื้อนี้ลมจัดจัดนะคะยุงก็ยุงก็จัดเหมือนกันจ้าพี่น้อง ยุงก็จัดเหมือนกันก็จะพาลักษณะนี้จ้าพี่น้องจ้า นะคะ เขาถึงจะไปตากแล้วเขาจะแห้งทั่วถึงเลยจะบ่มีบ่อนบวมบ่อนอันนี้นะคะ เฮ็ดไปกระตบยุงไปนำจ้าพี่น้องโอ้ยยุงยุงยุงหลายซะเหลือเกิน ยุงสิหามคนหนีนะคะต้องฟ้าวๆรีบๆจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่งยุงพุ่นน่ะอบสองอบสาม คำมาแรงมาจ้าพี่น้องโอ้ยยุง สีนะคะยายม้วนต้องเอาผ้าถุงอ้อมขาไว้นะคะบ่บ่ฉะนั้น เต็มเลยจ้าพี่น้องต้องเอาผ้าคลุมผ้าถุงผ้าถุงคลุม คลุมขาคลุมเท้าไว้นะคะ ปลาส่วนมากสิมีแต่ปลาสร้อยจ้ะพี่น้อง ยุงก็ซะเหลือเกิน สิแล้วกันบ่นี่ยุงหลายปานนี้ ฟ้าวๆจ้ะพี่น้องฟ้าวๆนะคะยุงหลาย ได้ก็ได้แต่ปลาสร้อยปิ้งมันมันจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายม้วนจะปิ้งพาปิ้งนะคะ น้ำย่อยใส่ไฟโป๊กโป๊กค่ะจะ และตอนนี้ตอนนี้ยายม้วนก็แพแพคือจะตากแห้งนะคะนะคะ ตากแห้งก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เฝ้าๆเด้อแม่ยายม้วน ยุงหลายแห้ง พูนนะตบไปน้ำจ้ะพี่น้อง ทั้งครัวทั้งตบยุงพี่น้องจ๋า ทั้งบ้านพี่น้องยุงหลายบ่น้อนะคะ บ้านยายม้วนคำมานี่โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องจ๋า สิแช่ตู้ไว้สักก่อนมื้ออื่นจังครัวกะย่านมันบ่แซ่บจ้ะพี่น้องต้องครัว ล้างสดๆนี่แหละจ้ะล้างออกดีๆนะคะแล้วจะมาทำการครัวให้เสร็จเรียบร้อยภายในมื้อนี้นะคะ ยุงก็ต้องทนจ้ะพี่น้อง ตบไปเฮ็ดไป เออตบ มึงมามึงตาย กินกินมันกัดเขาโอ้ย ปลาปากก็มีจ้ะพี่น้องปลาปากนะคะ ได้ปลาปากสองโตนะคะปลาตะเพียนเท่านั้นนะคะอย่าบ้านยายม้วนเอิ้นปลาปากนะคะ อย่าคั่วให้เขาแล้วจ้ะพี่น้อง ต้องรีบต้องเฝ้า สู้ยุงบ่ไหวสู้ยุงบ่ไหว ทั้งทั้งคั่วทั้งตบแล้วพี่น้อง จ้ะก็ได้เท่านี้จ้ะพี่น้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยในการคั่วนะคะ เดี๋ยวยายม้วนจะไปล้างก่อนนะคะ พี่น้องแล้วจะมาทำการเอียบจ้ะนี่ยายม้วนก็ล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวเราจะมาลงเกลือเอียบไว้ก่อนนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นนะคะ
อืม
ให้พ่อใหญ่เพิ่นเอียบจ้าเพิ่นก็จะใส่ผงนัวก่อนนะคะพ่อใหญ่
อ๋ออุ้ย
ส่วนมากสิบ่สิบ่ใส่ซอสสิบ่ใส่ซีอิ๊วขาวเอียบนะคะ
เกลือมา
พี่น้องใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือเพราะว่าปลาเฮาจะบ่ได้โน้มนี่ก็ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ
โอ้อุ้ยหลายโพดคนซะก่อน
พี่น้อง ยายม้วนเอียบปลายายม้วนใส่ไปน้ำแล้วก็แตะไปน้ำนะคะ
แม่นคนเอาคนไป
จางไปก็จะเฮ็ดให้ปลาเน่าจ้ะพี่น้องเค็มไปก็กินบ่ได้นะคะ
อุ้ยปลาแดก
เอาพอดีพอดีล่ะค่ะยายม้วนนั่นคั่น คั่นให้พ่อบ้านเพิ่นคั่นคั่นแล้วก็ต้องแตะใส่ปากไปนำนะคะ แต่ว่าคั่นให้เขาเข้าเนื้อเข้า เข้าหนังดีๆนะคะ ให้เกลือเข้าไปในเนื้อปลา
เฮ็ดเค็มๆ
ดี เขาก็จะบ่เน่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าให้เค็มขอร้องอย่าให้เค็มนะคะ พี่น้องถ้าเค็มกินบ่ได้แน่นอนยายม้วนบ่กินเค็มนะคะ แต่ว่าถ้าจางก็บ่ได้คือกันจ้ะกินบ่ได้เพราะว่าเขาเน่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง เป็นว่าพอดีซ้ำนี่เดี๋ยวยายม้วนจะเก็บไว้หมักไว้พรุ่งนี้ค่อยจะตากนะคะ พี่น้อง หากพี่น้องชอบใจคลิปนี้นะคะ ขอฝากขอฟังคลิปนี้ก็ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายม้วน กดสับกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายม้วนคนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ